ค่ะวันนี้จะมาอ่าดู reaction ไม่รู้จะมาไหมอ่าโพสหรือ teaser หรืออะไรก็ช่างของมันพิงจะมา reaction กันค่ะเพราะมันไม่ได้เปิดมานานแล้วอ่ะก็คือปล่อยแล้วมาดู อีกสองนาที เนี่ย มึงมีแค่นี้ Pre-release single Pink Venom release poster เขาเอา กูไม่เห็นเลยนะคือตัวหนังสือ ตอนนี้สี่ทุ่มสี่นาทีกูยังไม่เข้าโอ้ยมึง เนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไร ว้าย Pink Venom Pink Venom สิบเก้าสิงหา ไอ้เหี้ยไวเกินไปปะ มึงแต่ มีเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์มึงโปรโมทหนึ่งอาทิตย์หรอ Pink Venom แค่นี้เลย มีแค่นี้เลย มึง ปล่อยวันที่สิบเก้านี้ เออสิบเก้านี้เท่าไหร่เจ็ด Pink Venom Pre-release Single ชื่อเพลงว่า Pink Venom นี่คือชื่อเพลง Pink Venom ค่ะก็เก๋นะแต่ก็มันจะร้องไงอ่ะ ไวรัสไวรัสชมพูเออแค่นี้ค่ะบ๊ายบายเจ็ดนาทีเลยตัวสุดสู้ชีวิต ไปไปไปกดไลค์ไปอ่าเพิ่มอ่ายอดเยอะๆนะคะบายปันแท็กด้วยปีไปพิงกันนะคะยินดีนะคะไอ้เหี้ย